สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAC B-DER THAILAND Channel นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นงาน Bottleman ตัวใหม่ <laughs> Bottleman โคล่ามารุแล้วก็ชื่อตรงกลางอะไรก็ไม่รู้นะครับ นี่ ข้างหน้าเป็นการรูเบิร์นด้วยนะ เขียน Force a g l e n นะครับ Force a g l e n หรือไงไม่รู้นะครับผม แล้วก็ข้างล่างเหมือนกับข้อความ Bottleman มานะครับผม ตัวนี้เป็นงานก๊อปที่ออกมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับผม แต่ว่าเพิ่งได้มีโอกาสนะครับ เพราะว่าคนที่มีตัวนี้นะครับเขาไปลงขายใน Shopee นะครับ ก็เลยลงทุนนะครับ ซื้อมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ว่าข้างในจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างกล่องกันก่อนนะครับ ข้างกล่องตัวนี้เนี่ยก็คือ <laughs> เป็นอีกตัวเลยนะครับผม อันนี้หน้ากล่องเป็นการูเบิร์นนะครับ ข้างกล่องตัวนี้เป็นดาเชียนนะครับผม แถมคนละ gen ด้วยนะ เขียนอันนี้เขียนว่า Bottleman Animation โอ้โห สภาพ และยังมีความหน้าด้านอยู่เล็กน้อยนะครับ ด้วยการเอาอันนี้ครับ stage ของ Bottleman นะครับมาใส่เป็น B-Daman แล้วก็เปลี่ยนจากฝาเป็นลูกแก้วนะครับ ก็ถือว่ามีความพยายามจะเนียนอยู่นะครับ อันนี้ให้คะแนนประมาณบวกสามแล้วกันนะ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือเอา Bottleman กับลูเบิร์นเนี่ยนะครับมาแปะดื้อๆเลยนะครับ ข้อความก็เดิมๆนะครับ น่าจะเป็นข้อความของโครามารุนะครับผม อ่า เดี๋ยวนะ แล้วก็ตรงนี้จะมีบอกจำนวนนะครับ ว่าในกล่องนี้มีอะไรบ้าง ก็จะมีกาลูเบิร์น แล้วก็ trigger แล้วก็ลูกแก้วสองลูกนะครับ แล้วก็เอาปก cover ของการ์ตูนเรื่องนี้มาแปะดื้อๆเลยนะครับผม อันนี้ด้านหลังกล่องนะครับผมก็จะมีการมา present ว่ามันมีตัวอื่นอีกนะ ซึ่งนะครับมันมีจริงๆนะครับผมแต่ว่าผมไม่ได้ซื้อมานะ ขอสละชีพเพื่อชาติแค่ตัวนี้ตัวเดียวก็พอนะครับผมคงไม่ต้องเยอะมากมายนะเป็นงานก๊อปนะ อ่ะ ข้างหลังตรงนี้นะครับก็จะเป็นเหมือนฉลากครับ โอ้โหแบบมีหลายภาษามากเลยนะครับ มันมีทุกภาษายกเว้นภาษาไทย ข้างล่างก็มีมอกของญี่ปุ่นด้วย <laughs> คือแบบมีความแบบยัดยัดมากๆเลยครับผมก็ถือว่านับถือในความพยายามของเขานะครับ ข้างบนก็เขียนว่า Bottleman โคล่ามารุนะครับ ข้างล่างก็เป็นโลโก้อันนี้ก็เหมือนแบบว่า ยังคงคอนเซ็ปต์แบบเก็บ pattern เข้ามาเป็นอย่างดีนะครับผมอ่ะเอาละเดี๋ยวเรามาเปิดดูเลยนะครับ จริงๆเนี่ยผมแทบไม่ต้องทำเลยเลยเว้ยเพราะว่ามันมาแบบนี้อยู่แล้วนะครับ เนี่ย แม่งเย็นมาอย่างนี้เลยเว้ยใน ในแพ็กเกจ Shopee คือแกออกมาสภาพนี้เลยนะ เออแม่งไม่มีแบบซีลหรืออะไรเลยเว้ยแล้วแม่งก็มาแตกอย่างเงี้ยแม่งยู่มาอย่างนี้เลยเว้ยคือแม่งเป็นอะไรที่แบบโคตรแย่สำหรับคนขายคนนี้นะครับผมแม่งไม่กันกระแทกไม่อะไรเลยนะเว้ย เออเหอะเกินเบอร์อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าข้างในมันจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับผมทุกๆคนก็คงอยากจะเห็นกันแล้วใช่ไหมครับหนึ่ง สอง สามพรว สติกเกอร์ อันนี้ก็ถือว่าสติกเกอร์เขาทำมาค่อนข้างดีเลยนะครับผม เห็นไหม ถือว่าเป็นสติกเกอร์ที่ทำการเก็บงานมาอย่างดีนะครับผม อันนี้ต้องชื่นชมอยู่นิดนึงนะครับ <laughs> เสียงกูเป็นอะไรเนี่ย เหมือนจะเป็นหวัดเล็กน้อยนะครับ เสียงก็เลยเพี้ยนไปหน่อย อ่ะ ทีนี้มาดูเนื้องานกัน อันนี้หมดแล้วนะ <laughs> มันมีแค่นี้นะ เดี๋ยว เดี๋ยว <laughs> คือคู่มือไปประกอบหรือวิธีแปะสติกเกอร์ ไม่มีเลยสักนิดนะครับผม แล้วก็แพ็กเกจมาดาดๆอย่างนี้เลยนะครับ เรียกว่าดาดๆ เผื่อทุกคนจะไม่เห็นกันนะครับ เนี่ย มันคือแพ็กเกจดาดๆอย่างนี้จริงๆ อ่ะ เดี๋ยวแกะ ประทานโทษครับ อันนี้ของมือหนึ่งหรือมือสองครับผม <laughs> อะไรวะเนี่ย และนี่ครับ นี่ก็คือขาของการูเบิร์น ขาของการูเบิร์นนะครับ ที่ปกติแล้วเนี่ยทุกคนจะมีปัญหาเกี่ยวกับเขี้ยวเล็บนะครับ ที่มันจะชอบหลุดหายใช่ไหมครับ ทีวีเล็กวันนี้ขอเสนอนะครับผม ขาการูเบิร์นงานจีนนะครับ ติดชาตินี้ชาติหน้าก็ไม่หายนะครับ <laughs> เพราะมันเป็นชิ้นเดียวกัน โอ้โห และแถมนะครับผม ไม่รู้ว่าข้างหลังมันจะใส่ที่เป็นเขี้ยวเล็บของงานแท้ได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยว <laughs> ไว้ค่อยลองนะครับ แล้วเดี๋ยวมาบอกนะ อ่ะ ตัวหัว อ่า ตัวหัวยังเป็นคอนเซปต์เหมือนเดิมนะ คอน คอนเซปต์ยังคงคอนเซปต์เหมือนเดิมนะครับผม ยังเป็นดูเป็นงานแท้นะครับ หมายถึงว่าทำเหมือนงานแท้นะครับผม คงขี้เกียจทำโมเยอะ อ่ะ อันนี้ครับ กระทั่งปีกหัวนะครับผม ก็เป็นสีเดียวกันเลยนะครับผม ง่ายๆก็คือเราจะไม่มีแถบไอตัวที่เป็นแบบสีใสๆนะครับ มาแปะเพิ่มนะครับ แต่จะเป็นสีทึบไปเลยนะ แบบนี้เลย ก็ถือว่าสวยไปอีกแบบนะครับ เพราะว่าพื้นผิว material เขาเป็นค่อนข้างแดงเงาเลยนะครับ <laughs> เสียงกูเป็นอะไรอีกแล้ว เอาล่ะ ทีนี้มาดูสติ๊กเกอร์เนี่ยก็ถือว่าคงมาตรฐานของงานจีนนะครับผมก็คือจะไม่มีปั๊ม ไม่มีอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ เอ้ย คอก็เป็นของตัวอื่นนะครับ อันนี้ <laughs> อันนี้ก็คือ Emblem Charge นะครับ ไม่ต้องชาร์จเยอะครับ มันชาร์จมาแล้ว <laughs> มันติดตัวมาเลยครับผม ง่ายๆก็คือนะครับผมไป Emblem Charge หรือจินตนาการเอานะครับผม ก็ยังอุตส่าห์ทำหัวตรงๆมาให้เห็นไหมครับ อ่ะ โอเค ก็ยังมีความพยายามตกแต่งให้มันสวยนะ แม่ นี่ก็จะเป็นด้านหลังครับ บอกเลยว่าพลาสติกนะครับ ตัวนี้เนี่ย มันไม่ได้ดูแย่ขนาดเหมือนพวกงานดัดดาดนะครับ บอกเลยว่ามันดูดีกว่างานดัดดาดขึ้นมานิดนึงนะครับ <laughs> กูจะบูลลี่ทำไมเนี่ย อันนี้ก็คือลูกแก้วนะครับ ลูกแก้วงาจีนที่เขาให้มานะ สิบเอ็ดจุดหนึ่งห้า มิล โอ้โห เล็กกระจิ๋วเดียว เล็กกว่า สิบหก เยอะเลย ดูสิว่ามันจะเล่นได้ไหมนะครับ เดี๋ยวค่อยไปลองเทสดู หมด ใช้คำว่าหมดได้อย่างนั้นเหรอ <laughs> เล็บกูไปตัดมั่งนะ ใช้คำว่าหมุดเหรอ มึงใช้คำว่าเสียบเข้าไปดีกว่าไหม โอ้โห สภาพ อันนี้ไม่ได้แตกหักด้วยนะครับ หมุดครับ โอ้โห น้ำตาไหล น้ำตาจะไหล เอาละ <sighs> แค่เห็นก็ละเหี่ยใจแล้ว บอกเลยว่างานจีนนะครับ อย่าได้ลิหามาเก็บนะ มันไม่คุ้มค่าเท่าไหร่หรอก ตัวเนี้ย ผมก็จ่ายไปถึง สามร้อยบาทนะ ผมจ่ายไปถึง สามร้อยบาทเลยนะครับ เพื่อที่จะมารีวิว <laughs> เป็นอะไรของกูเนี่ย เอาละ เดี๋ยวลองประกอบดูนะครับ ตรงนี้ข้างหลังครับ เขาก็จะ <laughs> อุ้ยแน่น แน่นเกินไปแล้วนะ อ่า นี่ครับ เขาจะใช้วิธีการยึดแบบนี้ครับ ซึ่งมันจะต่างจากงานแท้อย่างสิ้นเชิงนะครับ นั่นแหละครับ นี่คือข้อดีของงานจีนคือคอแน่นแน่นอนนะครับ แต่แรงหรือเปล่าไม่รู้ แต่คิดว่าน่าจะพอเล่นได้นะครับ เพราะว่าคอเขาทำมาให้มันแบบ อะ คอเขาน่าจะทำมาให้มันแบบใช้กับลูกแก้วเล็กๆได้หน่อยนะครับ เพราะดูจากขนาดไซส์คอเขาแล้วเนี่ย ไม่ใช่ไซส์คอคนนะ ไซส์คอยิง เนี่ย มันทำมาสำหรับลูกแก้วอันเล็กโดยเฉพาะนะครับ อาจจะเหมาะกับพวกลูกแก้วจีนโดยเฉพาะนะ อันนี้ก็เป็นข้อดีที่เขาตั้งใจมาทำให้นะครับ ข้อดีในส่วนข้อเสียนั่นเองนะครับ เอาละ เรามาดูกันว่าทำไมเขาถึงให้หมุดเรามาแค่ สองตัวเท่านั้นนะครับ อ่ะ ผมจะประกอบอันนี้เข้าไปก่อน มันอยู่ไหมเนี่ย อ่ะ มันก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ก็จะพอจะอยู่ตัวได้นะครับ แต่ว่าสะกิดเยอะก็แหละมีแตกมีหล่นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองประกอบส่วนหัวไปก่อนนะ <laughs> อืม ก็ดูดูมันก็ดูสวยดีนะครับ เห็นไหม มีได้ของแท้ทำอย่างนี้ได้นี่ก็ก็แหลมอยู่นะ ผมก็ชอบนะอย่างเงี้ย ยอมรับนะครับว่าการใช้พลาสติกสีนี้เนี่ย มันดูแบบให้แบบความมีคุณค่าดีนะครับ เห็นไหมเงาแวบเลย มันสีมันสวยเลยนะครับ เอาจริงๆสีเบสมันได้เลยครับ ใกล้เคียงกับของแท้เลยนะ อืม ถ้าใครมีของนี้มันก็น่ามาเล่นกันนะ แต่ว่าเสียดายนะครับ ตรงนี้ เขาไม่ได้ทำมาให้เปลี่ยนนะครับ ผมก็เลยไม่สามารถเอามาเล่นกับของแท้ได้นะ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะ แย่เลยนะครับ ก็เลยต้องทนใช้เป็นสีนี้ไปทั้งตัวนะครับผม อ่ะ ขาเนี่ยเขาต่อยังไง เดี๋ยวผมเสียบให้ดู นี่แหละ ปัจจัยสำคัญที่ทำให้มีหมุดสองตัวนะครับ ก็คือของก๊อฟเนี่ย ขาเนี่ยนะครับ ไม่ต้องใช้หมุดครับ <laughs> ขาไม่ต้องใช้หมุดครับ เออ ไง อยู่แล้วเห็นไหม อันนี้เราก็เสียบแขนเข้าไปเลยครับ เสียบเข้าไปอย่างนี้เลย ดื้อๆเลย แล้วจริงๆแขนน่ะ ก็ไม่ต้องใช้หมุดเหมือนกันครับ <laughs> ก็ประมาณว่ามันอยู่ได้ด้วยตัวมันเองครับ อันนี้คือแบบทำมาแบบ อืม จริงๆก็ทำให้ทาคาร่าได้ตระหนักเหมือนกันนะครับ ว่าทำไมไม่ทำแบบนี้นะครับ อันนี้นะครับ ทำออกมานะครับ เห็นไหม ดึงไม่ออกด้วยนะครับ <laughs> นั่นแหละครับ ทำไมทาคาร่าถึงไม่ทำ <laughs> อ่ะแล้วนี่หมุดให้เขาให้มาทำไม เขาให้มาเสียบอย่างนี้ครับ เสียบเท่ๆ ไง ให้มาเสียบเท่ๆนะครับ นี่ ว้า นี่ เป็นไง ครบตัวแล้ว ครบตัวแล้วครับผม ไง โอ้โห ยังเฉียบ เดี๋ยวลองดูนะครับ ใส่ลูกแก้ว สิบเอ็ด มอมอ นะครับ พูดเป็นปืนเลยกู นะ แล้วลองยิงดูนะครับ อุ้ยแรงด้วย โอ้โห ทำคอมาสำหรับลูกแก้วลูกเล็กโดยเฉพาะ โอ้โห สุดยอด อันนี้คือลูกแก้ว สิบเอ็ด มอมอ นั่นเองนะครับผม เป็นไงครับ อ่ะ อันนี้ก็คือรีวิวโดยรวมสำหรับการูเบิร์นตัวนี้ครับ เดี๋ยวผมสวปไปดูตอนติดสติกเกอร์ให้เรียบร้อยนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวดูกันนะ
A few moments later.
เอาละ พร้อมจะดูหรือยังครับ ว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ หนึ่ง สอง สาม ปุ้ม นี่ เป็นไง นี่คือ การูเบิร์นเวอร์ชัน Bottleman นะครับ <laughs> เห็นไหม เออ เขามีความจะเอาแบบติดสติกเกอร์เหมือนของ Hasbro นะครับผม นะ เออ การที่มีหมุดเพื่อประดับบารมีนี่มันก็แนวไปอีกอย่างเห็นไหม คือแขนนะผมพยายามถอดออกตอนแปะสติกเกอร์ตาเว้ย ไม่ออกนะ คือมันแบบมันอยู่เลยอ่ะ แบบดึงมานี่น่าจะหัก อันนี้ก็คือมีหมุดไว้ประดับบารมีเฉยๆนะ โอ้โห สุดยอด ใส่ลูกแก้วนี่คือแบบอยู่เลยนะครับผม ถ้าใช้ลูกลูกแก้วของทาคาร่านี้คือแบบว่าแน่นเลยนะครับ แน่นเลยนะ แล้วก็ยิงแบบแทบไม่ค่อยออกเลยด้วยถ้าใช้ของทาคาร่านะครับ ก็ต้องใช้ของจีนด้วยกันเท่านั้น อันนี้น่าจะถูกใจสำหรับคนที่ใช้ลูกแก้วจีนนะฮะ ตัวนี้นี่คือใช้ลูกแก้วจีนยิงสบายเลยนะครับ อ่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าตัวตัวลายเนี่ยครับ ตัวลายเนี่ย อืม ผมคิดว่าเขาพยายามมีทำ เขามีความพยายามทำให้มันอยู่ในรูปแบบใหม่ มันอาจจะดูคล้ายๆงานของ Hasbro นะครับผม ใน ในงานของ Hasbro เนี่ย มัน มันจะไม่ใช่ แบบนี้ครับ Hasbro ที่ทำการูเบิร์นนะครับผม ตัวนี้เขาจะทำเหมือนของทาคาร่าเลยครับ หมายถึงของ Hasbro ที่เป็น ของลิขสิทธิ์เนาะ อันนี้เขาเหมือนแบบพยายามทำงานคล้ายๆกับ พวกงาน Hasbro ที่เป็นค่าคอร์ดไฟนะครับผม ทาง Hasbro จะชอบทำ Product ที่มี pattern ที่แตกต่างจากทาคาร่าอยู่นิดหน่อยก็จะแปะประมาณนี้แหละ เออ แต่ว่าการูเบิร์นที่ Hasbro ทำเนี่ยไม่ได้มีลาย pattern แบบนี้นะครับ ก็จะทำเหมือนของทาคาร่าเป๊ะเลยต่างแค่น็อตจริงๆ แค่นั้นเองนะครับผมสำหรับตัวนี้ก็คือมันเป็น pattern ใหม่ที่เขาทำมาสำหรับงานก๊อปโดยเฉพาะนะครับผมเพื่อความเนียนหรืออะไรไม่รู้แต่ผมว่ามันก็สวยดีอีกแบบนะครับผม เออ แล้วก็ที่รู้สึกกระใจสำหรับตัวนี้นะครับไหนๆก็ทำเป็นงานจีนแล้วคิดจะทำแบบนี้ทั้งสีทั้งตัวเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจว่าจะทำหูออกมาแบบให้มันแบบเป็นคนละชิ้นเพื่อในเมื่อผมก็ไม่สามารถเปลี่ยนเล็บหรือว่า emblem chart ได้นะครับผมตัว emblem ก็เปลี่ยนไม่ได้นะครับตัวเล็บก็เปลี่ยนไม่ได้เพราะว่ามัน fix ติดมานะครับเท่ากับว่ามันเปลี่ยนอะไรไม่ได้เลยนะครับผมเปลี่ยนแค่ตรงหูก็ทุเรศนะเอาเป็นว่าจริงๆแล้วมันน่าจะเอาไว้ติดกันง่ายๆเลยไหนๆถ้าคุณจะใจก๊อปก็ก๊อปไปซะนะครับประมาณนี้อันนี้คือการูเบิร์นเวอร์ชัน Bottleman นั่นเองนะครับผมสำหรับทุกคนหวังว่าคลิปนี้จะได้คำตอบที่ทุกคนต้องการนะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ ก่อนจะจบคลิปนี้นะครับมีอะไรบอกนิดหน่อยนะครับผม พุ่ม การระเบิดงานก๊อปตัวนี้จะมีหน้าตาเป็นอย่างไรรอพบกับคลิปถัดไปได้เลยนะครับบ๊ายบาย